ให้เธอได้ฟังเธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับที่ฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ที่คนหลาย Oh baby ดีหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับที่ฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ที่คนหลาย oh baby ที่อยากบอกนั้นมันจริงจากใจ เธอหากไม่ถูกใจแกล้งลืมลืมไปซะ oh yeah ก็ทำแบบของฉันและเธอไม่เคยผิดเรื่องนี้ Yeah yeah เพียงแต่ว่าคืนนี้ มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพัง โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะได้มีอีกเมื่อไรเมื่อไรเมื่อไร Come on ถึงเวลาหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับที่ฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ที่คนหลาย oh baby ดีหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับที่ฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ที่คนหลาย oh baby Come on, 1, 2, 3, do it alone. Hey. Yeah. Ooh, oh, oh. ถึงเวลาหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้ เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่า แต่กับที่ฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ที่คนหลาย oh baby เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าควรหรือยัง แต่กับที่ฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ที่คนหลาย oh baby You got me crazy You got me crazy.
โอ้โห ออกไปดีไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ไม่เราก็อยู่ตรงนี้
ขับมาลงเลยเนี่ยโอ้ยินดีด้วยฮะสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เป๊กมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญคุณเป๊กสัมภาษณ์นิดนึงเนี่ยฮะ
สัมภาษณ์ด้านหน้าก่อนครับพี่เป๊กครับเชิญเลยครับ
นี่เลยฮะพี่สื่อมวลชนรออยู่ฮะ บอกมือเป๊กหน่อยมือเป๊กหน่อย
รักใคร เราไม่ตอบกันเลย
เรา เขากำลังจับจ้องอยู่
จับจ้องอยู่แล้วนะ
โอ้
เฮ้ยขอโทษนะครับอันนี้เล่าเป๊กมาอยู่ตรงนี้ครับผม
เขาสุดยอดจริงอะ ไอดอลผมจริงนะ
โน่นโน่นเขาถ่ายรูปเมียเรา
โอ้โห คือผมบอกเลย
แล้วเดี๋ยวสิ่งหนึ่ง
พู ดเลยตอนนี้มีใครฟังเขาแล้ว
ผมอยากจะถามแฟนคลับว่า
ครับ
พวกคุณกินยาปลุกกำลังอะไรมาครับเดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นลงขึ้นลงสนุกสนานกันเลยทีเดียว
โอ้โห เนี่ย บันไดเลื่อนอ่ะ
โอ้โห นู่นเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้ว
เนี่ย น่ารักน่าร้องเพลงไปนะ
นี่ผมคิดว่าคุณมาหาเสียงให้ผลิตนะฮะตอนนี้
โอ้สุดยอดสุดยอด
พวกคุณสุดยอดมากผมยกนิ้วให้เลยนะฮะ
นี่ไงรูปอันใหญ่ผลิตนะเห็นไหมน่ารักฮะอ่ะโอ้โหวันนี้ดีมากเลยทีเดียว
ครับผม
อ่ะก็หมดเวลาเพียงแค่นี้แหละครับผม
วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ จะบ้าเหรอยังมีอีกเพียบเลยทีเดียว
ก็เขากรี๊ดจะจับหมดทุกคนแล้วอ่ะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่เพราะว่ากิจกรรมเรายังเพียบเลยครับผมขออนุญาตเข้าสู่กิจกรรมต่อไปเลยดีกว่า
เอางี้ไหม ทำบุญหน่อยไหมทำบุญหน่อยไหม
ทำบุญกันหน่อยครับ
ทำบุญกันหน่อยดีกว่าอ่ะเด็กๆเอากระเป๋ามา
กระเป๋ามาเลยนี่คือกระเป๋าที่ชื่อว่าจูดิกลิเวอร์
กระเป๋า
ซึ่งกระเป๋าใบนี้มูลค่าตามท้องตลาดอยู่ที่หลายแสนเลยทีเดียวครับ
โอ้โหน้องก็จับมือสั่นเลย
คืออย่ามายุ่งกับพี่นะครับพี่ขออยู่เฉยๆนะครับ
อันนี้มันเป็นรูปปลานะฮะแล้วก็จะมีการใช้วัสดุนะฮะมีทั้งเพชรทั้งเครื่องประดับต่างๆเนี่ยอยู่ในกระเป๋าอันนี้
ครับ ครับผม
สวยมากครับคุณครับ
ครับ เอาละตอนนี้ผมว่าเรามาช่วยกันประมูลร่วมกันทำบุญกับกระเป๋าใบนี้ดีกว่า
นี่ไงประมูลให้ผลิตไง
ผลิตถือมาขึ้นไปร้องเพลงอะไรอย่างงี้
เริ่มต้นเบาๆเอาแบบง่ายๆ
เริ่มต้นเบาๆที่ 100,000 บาทครับ
100,000 บาท
ที่หุยกันนี่เสียดายใช่ไหม
เดี๋ยวมันมีค่าแพงจริงๆที่ต้องเริ่มแบบนี้มันจะได้จบเร็ว
ใครยกมือครับมูลค่าของราคาชิ้นนี้จะเพิ่มขึ้นไปเป็นมูลค่า 5,000 บาทนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหยุดอยู่ที่ใครนับ1
ครับ
ถึง 3คนนั้นได้ไปทันทีครับกับกระเป๋าชีวิตวีเวอร์ครับถ้าพร้อมแล้วเรามาร่วมกันทำบุญไปพร้อมๆกันเริ่มสตาร์ทที่ 100,000 บาทใครอยากประมูลยกมือขึ้นมาได้เลยครับผม
โอ้โหถ้ามาน้องกระเป๋ากันเรียบร้อย
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลย เฮ้ย
ครับผม
จริงๆครับ
คือ ผมบอกเลยว่าคนที่ยกมือคนแรกเนี่ย100,000 บาทเนี่ยต้องใจบุญจริงๆนี่และของเนี่ยมูลค่าหลายแสน
เนี่ยผมบอกเลย
ถ้าคนไม่รู้ราคาเนี่ยแพงมาก
ถ้าเกิดว่าหน้ากากอีกาเผือกถือไปขึ้นเวทีได้แน่นอนนะฮะเอาเฮ้ยลงจริงเปล่าไม่ใช่
ไปแกเองนะ
เอ้าเร็วพี่100,000 บาทเริ่มเลยดีกว่าครับ
เอ้า 100,000 บาทผมเชื่อว่าแฟนคลับผลิต
แฟนคลับผลิตครับ
แฟนคลับ
แฟนคลับผลิตครับ ยังไงครับ
ขอ 100,000 บาทนับหนึ่ง ทำบุญ100,000 บาทนับสองหลายแสนนะใบนี้นะคุณได้ไปเอาไปขายต่อโพสต์ลงอีเบย์ยังไงก็ขายได้ แน่นอน100,000 บาทนี่คือถูกสุดแล้วนะฮะ100,000 บาทนับหนึ่งฮะใครที่เล่นของอย่างนี้อยู่คุณรู้เลยนะฮะอันนี้ไม่ธรรมดาเป็นลูกปลาด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
และปลานี่เป็นรักของความมั่งมีเก็บเงินเก็บทองถือไปไหนมาไหนคุณจะร่ำคุณจะรวย
ใช่ ใช่ครับ
นอนตื่นได้เงินหมื่นนอนหลับได้เงินแสน
ใครอยากได้ยกมือครับเพิ่มมา 105,000 บาทปรบมือครับผมโอเค
เดี๋ยว พี่นะฮะ
ใช่ครับ
ปรบมือหน่อย
105,000 บาท
อ๋อเหรอเริ่ม 150,000เลยเหรอ
ครับผม ใช่ครับผม
เอานะฮะ150,000 บาทนับหนึ่งครับ หนึ่งนับทีละ 5,000นะฮะ
มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ
ไหนแบบครับเดินลงข้างล่างนะฮะ
ในแบบเดินโชว์ครับ
เดินล่างเลยฮะ
เดินโชว์ครับให้ทุกคนได้เห็นมูลค่าของกระเป๋าใบนี้ซึ่งพูดเลยว่าชีวิตเรายังไม่มีค่าเท่านี้เลย
เอาฮะ โอ้โหไม่ไหวเนี่ยดูฮะความ
โอ้
นะฮะโอ้โหลองจับดู
ห้ามจับครับห้ามจับครับจับปรับตังค์ครับผม
โอ้โห
โอ
เอาเลย้
ย
จริงๆต้องบอกนะการเป็นศิลปินดาราการเป็นเซเลบริตี้ที่อยู่ในสังคมทุกวันนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางทีนะเราไม่ได้
เข้ามาที่ ส่งเข้ามาที่ Facebook อ่ะ Facebook
ทำบุญสนุกสนานกันนะฮะ
ไอ้คุยมันใช่ไหมคะ เอากลุ่มไลน์มา
ผลิตจะประมูลใช่ไหมครับใครยกมือประมูลเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ1
ได้ พี่หนุ่มอะไรอ่ะ
ล้าน 1 ล้านใช่ไหมครับ
150,000 นะยกมือได้ไหม
1 ล้าน เอาเงียบหมดเลย อะไรกันไม่รู้
คนก็ประมูลอยู่
105,000 บาทนับหนึ่งครับ
150,000นับสอง100,000
110,000 บาทครับ
โอ้โห
ปรบมือหน่อยครับผม
ผมบอกได้คำเดียวว่า
โอเค
นายเป็นสุมากนะฮะคุณชิเต้ครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผมนี่ตัวสวยมากเลยนะฮะโอ้โห
110,000 บาทนับหนึ่งครับ
โอ้โห
110,000 บาทนับสอง
คุณชนิเต้ฮะ
ไปเดินนะ
อยู่
100,000
110,000 บาทนับ
นะฮะ110,000ฮะคุณชนิเต้นะครับเอาเลยครับเอาละครับเอาเลยครับเอาละครับเอาละครับยกมือยกมือ
ประมูลเลยครับลูก
ทีละ5,000ทีละ 5,000 ทีละ 5,000หลายแสนบาทหลายแสนบาทได้ไปแล้วคุณ
ไม่เพราะหล่อมุมข้าง ครับ ครับผม
ได้ไปแล้วคุณ100,000นะ
10,000 บาท
นะ
นับ
110,000 110,000 110,000 110,000
ครับผม ก็จริงๆเห็น
จับหนึ่งแล้วนะฮะ 110,000 นับหนึ่ง
เห็นว่ายังไม่แตกนะครับเห็นว่ายังมีพื้นที่โล่งๆ
110,000 นับสอง
และ
พอสำหรับทุกคน
110,000นับ
นับ
ยังไม่แตกครับ
อย่างเมื่อกี้มีการแบบเดินแปดต่อเราเห็นแล้ว
เงียบกิ๊บ
มันก็เป็นเหมือนโปรเจกต์ที่เขาทำให้เรานะครับให้เรา happy อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็บอกว่า
เงียบกิ๊บโทษนะ ใครนั่งอยู่ข้างหลังแล้วทะลึ่ง ผลักแขนโบ๊ะขึ้นมาเนี่ย
ทดแทนในสิ่งที่
มา
เขา
อยากได้
เขาเดินมาเลย
หายไป 10
ใบนี้
นะ
ปีนะครับวันนี้เขาก็กลับมาทำให้เรา
อยากได้ยกขึ้นมาเลยและ 110,000 บาทนับสามครับผ
happy มากๆครับ happy มากๆครับ
ม
ปรบมือ
เรียนเชิญพี่หนึ่งสุริยนต์ครับขึ้นมาบนเวทีครับมอบให้กับผู้ที่ประมูลได้ครับซึ่งกระเป๋าใบนี้ประมูลไปได้ในราคา
ก็ ตลกดีนะครับเซอร์ไพรส์ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ครับ
110,000 บาทครับยินดีด้วยครับ
โอ้โห พี่กุ้งชินเต้นะฮะโอ้โหนี่ดีมากเลยครับเครื่องสำอางดีมากเลย
ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่เขา book กันมานะครับตั้งแต่ถอดหน้ากาก
คุณดูที่คอพี่กุ้ง
ถึงประมาณสิ้นปีอะไรครับต้นปีก็
ครับผมเป็นไงครับ
เป๊ก
มีแล้วครับ
วันหนึ่งรับกี่งานนะคะ
วิ่งงานหนักขนาดนี้กลัวเรื่อง
วัน
รับมอบจากคุณหนึ่งสุยนเลยทีเดียว
สุขภาพป่วยบ้างไหมฮะเป๊ก
กลัวครับเพราะว่า
นะฮะ
ครับ
จริง ๆแล้ว
โอ้ขอบคุณ
ผม
ผมก็ไม่ค่อยแข็งแรง
นะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
ครับผม
เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ
คุณหนึ่งสุยนนะครับแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจบุญ
ครับ
อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เน้น
พี่กุ้งชินเต้
ครับ
ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็จะพักผ่อนให้มากที่สุด
ตอนนี้มันเริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพเราบ้างหรือยัง
โอเคขอบคุณพี่กุ้งด้วยครับโอเค
ตอนนี้ต้องทานยาที่คุณหมอให้ประจำอะครับ
ยังไม่จ่ายตังค์แต่ได้กระเป๋าไปแล้วใช่ไหมครับ
คือคุณหมอ ผมจะต้องไปพบแพทย์ตลอดทุก ๆเดือน
เอ้ย
อ๋อ
เพื่อที่รับยามาทานนะครับถ้า
พี่หนึ่งเขาให้โค้ดมา
อันนี้เรา
บอกว่า
บอกว่าพี่กุ้งชินเต้ได้ไปนะเท่ากับ
เป็นโรคเกี่ยวกับเลือดอะครับ
11 ปีพอดี
โอ
ทาลัสซีเมีย
110,000
้
เลือดไม่ค่อยโอเคเท่า
บาทเลขสวยครับ
ใช่
ไหร่
และช่วง
ใช่
อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้
ต่อไป
ยังไม่หมดแค่นี้ครับเพราะว่าพี่หนึ่งครับยังมีกระเป๋า
เพลียครับแล้วก็ เหนื่อยง่ายครับ
อย่างพอตอนช่วงงานเยอะๆอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบกับเรามากแค่
สวยๆมามอบให้กับพี่สาว พี่หนึ่ง
คุณพร
ไหนอะ
จริง ๆก็มีเหมือน
ป้าเขียวเรา
ครับ
กันนะครับ
นะ
มีวูบ
ถ้าเกิด
ผม
ไหมอะ
ขอเรียนเชิญพี่สาวบนเวทีอีกรอบหนึ่งครับปรบมือเลยครั
ช่วงมีวูบครับ บางงานที่เอ้ยบางวันที่
เชิญครับพี่สาวครับ
บ
มีคิวเยอะๆครับ มันก็จะเพลียครับ
เป๊กวันหนึ่ง
แต่งานเราก็ cancel ไม่ได้ในช่วงนี้เพราะว่างาน
เชิญครับพี่สาวครับ วันนี้โอ้โห
cancel ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาจ่ายเงินมาแล้ว
สวยนะนี่
อย่างเมื่อกี้
เป๊กวันหนึ่งรับงานกี่งาน
นะฮะ พี่สาวเดินดีๆเป็นไงพี่สาวครับโอ้ดี
ก็คือจริง ๆ จะบอกผู้จัดการไว้ว่าจะรับแค่วันละงานนะครับ
ถ้าจริงๆพี่เกดก็ฝากไว้ที่ผมก่อนก็ได้ครับพี่
แต่ว่า
โอ้โห
มันจะ
โอ
คือมันจะมี
ของต่อไปเป็นไงคุณ
้
เขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรแทรกเข้า
ตั้มไง เป็นไง
โอ้
มา ถ้าเป็นงานที่ขอให้ช่วย
อย่างมากที่สุดที่เคยรับมา
พี่หนึ่งสุยนจาก
ประมาณ 5 งานครับ
ห้างานเหรอ
Beauty นะฮะ
ครับผม
คิวงาน
โอ้ยแต่
อันดับหนึ่ง
ยาว
กี่งาน
บอ
ของ
อะเนาะ
กว่าเครื่องประดับ
เรายาวถึงข้ามปีหรือยังฮะ
ใช่ครับ
เครื่องเพชรนี่นะต้อง Beauty Gems
5 งานครับตั้งแต่เช้าจนถึ
นี่
โอเ
งตี
ครับ
2อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าวูบแบบคือวูบขนาด
วูบก็คือ
เรียนเชิญตรงกลาง
ครับผมนะฮะเอาละใครที่บอกว่า
ยัง carry ตัวเองได้อยู่ แต่ว่ามีอาการเหมือนหน้ามืดแล้วกำลังจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง
อยากจะถ่าย แล้วนะพูดแรงมากกระเป๋า
control ได้อยู่ครับ
ครับ
ใบนี้
อันนี้หมายถึงที่
ผม
โอ้
มี
ย
เอานะ
ค่าตัวเรา
พี่เบงบอกว่ามีค่าตัวที่ได้
ค่าตัวเราขึ้นไหม
อ๋อ ยังไม่ขึ้นครับ
ไปนะอยาก
เท่าเดิม
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้
ครับ
จริงครับ เพราะว่า
100,000
เรายังรู้สึกว่า
พี่ถึงพูดเลยครับ
ก็
ท่านหนึ่งที่ยกประมูลนะครับแล้ว
มัน ยังไม่อยากขึ้นนะครับเพราะว่า
ก็ให้กับคุณดาบอกว่า
ผมยังไม่
จริงๆแล้วอยากให้
ได้ฉวยโอกาสเลยครับ
ทุกท่านร่วม
ก็อีกสักนิดเดี๋ยวค่อยฉวย
อย่างค่าตัวตอนนี้ที่
ค่าตัว
ตอนนี้ค่าตัวประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้สบายมากทุกคนสามารถ afford ได้
หกหลักได้ไหมคะเป๊ก
ถ้าให้
ได้นะครับขอเสียงปรบมือ
ค่าตัวตอนนี้หกหลักได้ไหม
ปรบมือครับ
ให้
มาอีกแล้วจำอีก
ผม
หกหลัก
อุ้ย
รับสิ
ขึ้นมารับเลยครับผมเรียน
ครับ
ใช่ถึงไหมถึงไหม
เชิญเลยครับผม
ประมาณนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วมีผู้ที่ได้กระเป๋าใบนี้
ต่องาน
ต่องานนะครับ
2ใบด้วยกันครับ
ผมว่าราคานี้ไม่แพงนะครับเพราะผมมีวง
และประมูลสิ้นสุดอยู่ที่ราคา 110,000 บาทและเงินนี้จะทำบุญร่วมกันนะ
มี backup 7คนนะครับ ไปเล่นที่ไหนก็สนุกอะครับ
ซึ่งเป็น rate ที่เรามีไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะเป็น
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ
rate ของเราไว้อยู่แล้ว
สุดยอดจริงๆครับ
มันเป็น rate ที่แกรมมี่เขาจัดขึ้นมาครับผมก็โอเคในจุดนี้ครับ
โอ้ มอบให้กับน้องๆนะฮะ
ไหมคะเรียกว่าตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปมากเลยค่ะแบบ
เป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ก็
10 ปีที่แล้วกับตอนนี้มันต่างกันเลย
18 48 พรรษานะฮะ
ต้องจะรับ
ความแรง
เออ
ที่ขับ
สุดยอดมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่สาวมากครับที่เสียสละกระเป๋าใบนี้นะครับ
จริงๆคือ ชีวิตเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือ FC
เอา
ร่วมทำบุญให้กับน้องๆครับ
แม้ถ้าเกิดให้มองตัวเอง ทำไมถึงตัวเองกลับมาดังได้ขนาดนี้
โรงเรียนนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปนะมอบให้กับน้องๆนะครับ
หลายคน
ทำไมถึงกลับมาดังได้ขนาดนี้
ที่เรียกว่าดังนะครับ
มีเรื่องของแบบดวง
แน่นอนนะครับนี้ก็เป็นโรงเรียน
หลาย
ชะตา
อันนี้
คน
อะไร
ไม่
ก็เลยมองว่าแบบ
อย่างเงี้ย
ของเรานะครับ
ไปเสริมดวงไปทำอะไรมาเปล่าชีวิตถึงเปลี่ยน
เสริมดวง
อันนี้
ไปขนาดนี้
พระทรงดูแลอยู่
คนบางคนเขาบอก เอ้ยเราไป
อุปถัมภ์อยู่นะครับ
บนอะไรไว้หรือเปล่า
ขอบคุณครับ
แต่
ครับ
ขอบคุณทั้งสาม
ผมว่าผมไม่ได้
ผม
ท่านครับขอบคุณมากครับพี่หนึ่งสุริยนต์นะครับพี่สาวอีกหนึ่งท่านนะ
บนนะครับแต่ผมชอบทำบุญเรื่อยๆอะไรครับ
มีเล่นของเล่นของอะไรบ้างไหม
ครับที่ประมูลกระเป๋าใบนี้
เพื่อไปเสริมอะไรมาบ้าง
ลงนะอะไรไหมคะ
ยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้มี
แปลว่าก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้แบบไปผูกดวงเสริมดวงอะไรมา
สวยนะ ปลาสีแดง
ไม่มีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้
หมายถึงกระเป๋าใช่ไหมครับ
แล้วคุณดูพี่ดาสิฮะ
เชื่อทางนั้นอยู่แล้วนะครับ
เฮ้ยสวย
โอ้
แต่ผมก็
มาก
นะฮะ
คิดเล่นๆว่า
โอ้
เพราะว่าจริง
นี่อะไรเล็บข้างนี้ก็สีแบบ
ๆประมาณสิ้นปีที่แล้วครับผมได้มีโอกาสบวช
วับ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 เลย
เฉพาะเล็บนี้ก็ค่าทำ 800,000แล้วนะฮะ
เป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงนะครับ
โอ้
ถือกระเป๋าใบละ 200,000อีกโอ้โหสบาย
ก็คิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ดีๆมันตอบแทนมาหรือเปล่า
สวยมากนี่เนี่ยผู้สาวต่างกับพี่กุ้งหน่อยฮะ
หลายคนก็มองว่าแบบเป็นเพราะโหงวเฮ้งด้วยครับ
โอเค เอาล่ะครับผม
โงเฮงครับ
โหงวเฮ้งที่เราเปรียบไปไหมแบบมันจังหวะดี
ยังไม่หมดแค่นี้ครับ เมื่อกี้เราได้เจอนัก
ก็ อาจจะประมาณ
คิดว่ามีส่วนไหม
ร้องที่เป็นหน้ากากนักร้องจากรายการ
น่า จะมีครับเพราะว่าถ้าเกิดหน้าตาขี้เหร่ใครก็ไม่อยากเห็นนะครับ
The Masked Singer มาสองท่านแล้วคนแรกคือหน้ากากโอ้
ไม่แต่คือเราแบบได้มีปรึกษาแบบหมอดูเรื่องโหงวเฮ้งอะไรอย่างงี้ไหม
น้อยหน่า
อ๋อน้อยหน่านั่นคือ
ในการแบบ
ไม่มีเลยครับอยากทำ
คุณ
พี่รถเมย์
ทำเลยครับ
นะครับคนที่สองคนไหน
คนที่สองนี่ใครฮะ
ไม่แบบ
เอ่ย
อะไรนะครับ
ไม่ได้ดูว่าตรงไหนทำแล้วเฮง
ผลิตนะ
ไม่มีครับทำเลยครับ
จริงๆพี่อยากทำอะไรเพิ่มไหมคะ
ผลิต
อยากครับ
อยู่หน้ากาก
เสริมเข้าไปอีก
ไม่
จิงโจ้
เดี๋ยวรอให้
นะ
โอ้โห
คิวว่างเดี๋ยว
วัน
เดี๋ยว
คงจะไป
นี้ก็
ทำอะไรคะ
ทำอะไร
สิ่งต่อไปเล็งไว้ไปแล้ว
กดครับผม
มี list ไว้เยอะเลยครับ
คิ้ว เลยทีเดียวนะฮะ
อะไรยกตัวอย่าง
สำหรับผู้ประกอบการนะฮะ
ครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดทำแล้วมาสัมภาษณ์อีกทีครับ
เรายังมีรางวัลอีกเยอะที่จะมอบให้กับ
กลัวกลัวแบบหน้า
ใช่
คนที่เก่งในวงการบันเทิง
เปลี่ยนแล้วแฟนคลับจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โหงวเฮ้งยังไม่มีเหมือนตอนนี้หรือเปล่า
และใครเป็นแฟนคลับหน้ากากทุเรีย
ผมก็จะแจ้
น
อาแฟนมา
งเตือน
ทุเรียนไม่มานะครับผมเรียกเฉย
ก็จะแจ้งเตือนนะครับว่าเดี๋ยวก็อาจจะท
เดี๋ยวก็ลอยมาเป็นเปลือกหรอก
อ๋อครับขอบคุณครับ
คุณไปบิ้วมั่ว
พี่
โอ
เดี๋ยวก็
แม่อีกเรื่อง
เค
ลอยมา
หนึ่ง
ำครับ
หรอก
ตอนนี้มีคนเอาเราไปเปรียบเทียบกับแบบศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยก
ทุเรียนบอกว่าวันนี้ทุเรียนไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่แต่ทุเรียน
ครับ
ลับมาจากต่างประเทศก็มีคนไปรอหน้าสนามบินเยอะมาก
ส่งหน้ากากระฆังมา
บินตามรู้สึกไงบ้าง
คือด้วย ก็
ไม่รอช้าแล้วดีกว่าครับเราไปเจอกันกับหน้ากากระฆังคุณอาร์มโคต
จริง ๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ไม่
จริงๆแล้วเราตกใจ
น
ตกใจไหมที่เขาไปทำ
ไหมเวลาพอเราลงเครื่องมาเราทุกคนแบบมายืนกรี๊ดเราขนาดนั้น
อันนั้นก็เป็นอะไรที่ช็อกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจริง ๆ เราทราบว่าจะมีคนมารอ แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ร้องเพลงให้เรา แล้วก็เป็นทำเป็นโปรเจกต์ถือป้าย แล้วก็เรียกชื่อเรา ก็เป็นอะไรที่
แต่จริงๆเรายังมีล้ำเส้นบ้างไหมคะสำหรับเป๊กมองว่าแฟนคลับล้ำเส้นไปอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ เท่าที่ตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็คือยังเป็นปกติอยู่อะครับ
กลัวไหมเป๊กกับแฟนคลับยังไงไหมคะมีกติกาของเขาอะไรยังไงไหม
ก็คือ ผมก็ยังปกติอยู่ไม่ได้แบบบอกว่าห้ามทำนู่นทำนี่อะไรครับ ก็คือเราต่างดูแลจิตใจกันนะครับเขาดูแลจิตใจผม ผมก็ take care เขา ก็ไม่ได้คิดว่าเขาคือแฟนคลับแบบที่ผม แบบ ไกลห่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลัวไหมว่าถ้าแบบว่าหลังจากนี้ความนิยมเราลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ยกลัวไหมเป๊ก
ไม่กลัวครับ เพราะว่า มันเคยเจอมาแล้วอะครับ คิดว่าเราน่าจะ carry อยู่ คือถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีอะไรเกิด ไม่มีอะไรแล้ว หรือว่าไม่ได้รับความนิยมแล้ว ก็รู้สึกว่าปกติ เพราะว่าเคย carry มาแล้ว จุดนั้นนะครับ จุดนี้คือจุดที่เป็นรางวัลพิเศษในชีวิตที่ทำให้เราได้ขึ้นมามากกว่าครับ ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นสิ่งที่พิเศษ
ในเมื่อเรากลับมาอีกครั้งเราจะสานต่อไหมจะมีอัลบั้มหรือจะอะไรยังไงไหมคะ
อ๋อแน่นอน
เพลงเสร็จเพลงเสร็จเพลงเสร็จยังคะ
อะไรนะครับ
เพลงเสร็จหรือยัง
งานจะมีใหม่
ตอนนี้ก็ทำไปได้3เพลงแล้วครับ
อันนี้ทำด้วยตัวเองเลย
ทำของตัวเอง3เพลงก็เดี๋ยวจะรวมเป็นอัลบั้มแล้วก็ออกสิ้นปีครับ
อาจจะถามที่คอนเสิร์ตหน่อย
ดอก
ไม่ต้องถ่ายผลิตโชคหน่อยแล้ววันเนี้ย
คอนเซ็ปต์เดิมนะฮะระฆังดีไม่ดีก็ดังนะฮะแต่ถ้าเกิดระฆังลั่นไม่ตีไม่ได้เดี๋ยวผมไปตีให้นะ
ไม่
ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ให้มีลำแสงสี ทอง ตัวเอง ยอม ใจ ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา
แป๊กผลิต แจ็คกะลีนหน่อย
โอ้โห ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับโอ้โหดอกไม้นะฮะ
ขอบคุณครับ เอาพี่ครับก่อนครับ
ขอบคุณ
นะ
มากฮะขอบคุณนะครับ
ครับ
รับรางวัลแล้วก็สร้างสีสันด้วยนะฮะ
ใช้กับระฆังเดี๋ยวซีซั่นนี้ก็ออกมาด้วยก็ได้นะกับวัดโพวัดแก้งหรืออะไรก็ได้
จะมาออกอีกเหรอคุณ
เอามาอีกครับผมชอบนะฮะอ่ะ
รอ อ่ะ
โอเค
มากันเยอะมากันเยอะแล้วเริ่มสุดแล้ว
ใช่ครับ มี
นะครับต่อไปนะคุณดูซีรีส์นี้บ้างไหม
ครับผม ดู
นะ
ปลาบูทอง
ดูซีรีส์เลยใช่ไหม
ปลาบูทอง
ไม่รู้แล้วลมเสียเอาตรงนี้ดีกว่าฮะ
มาที่เป็นของเราเลย
รางวัลต่อไปเป็นรางวัลซีรีส์วัยรุ่นยอดนิยมครับโอ้ แน่นอนครับรางวัลนี้เราจะมอบให้กับซีรีส์ที่มีเนื้อหาความบันเทิงสะท้อนสังคมชีวิตวัยรุ่นแล้วก็เรื่องราวความสนุกที่สอดแทรกได้ดีให้กับวัยรุ่นสมัยใหม่จนเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก รางวัลนี้ เรียบร้อยนะครับและรางวัลซีรีส์วัยรุ่นยอดนิยมได้แก่
เฮ้ยถ่ายรูปกับเป๊กหน่อยสิ
ซีรีส์เรื่อง
ผลิตผลิตผลิต
ซีรีส์ Lucky Point ขอเชิญตัวแทนนะฮะขึ้นมารับรางวัลบนเวทีครับสวัสดีครับเชิญฮะรับรางวัลก่อนครับ
น้องจะไม่เอารางวัลแล้วน้อง มาเพื่อใส่ใจกับเธอเลยนะฮะ ดีใจดีใจ นะครับเชิญตัวแทนพูดอะไรเล็กน้อยครับเชิญเลยครับ
ก็ต้องขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับรางวัลนี้ก็ทุกคนตั้งใจทำงานมากขอบคุณแล้วก็จะทำผลงานดีๆต่อไปครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครั
บเชิญด้านหัน้าเลยครับไปหาพี่ๆสื่อมวลชนเลยครับผม
บ เดี๋ยวเชิญ สัมภาษณ์ความรู้สึกกันสักหน่อยนะฮะเชิญครับเอานะฮะเชิญนะฮะคุณป๊อปอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะ
เชิญเลยครับ คุณฟัง
โอ้
ตื่นเต้นได้เลยเรื่องนี้
ก็เมื่อกี้นี่คือบางทีเนี่ยพี่ๆนักข่าวอาจจะสับไม่ทันนะคุณนะ สับไม่ทันนะฮะจริงๆอะไรเงี้ยเชิญนะฮะเชิญนะครับ
เชิญเลยครับผมเอาล่ะ
อยาก
ไปกันที่ รางวัลต่อไปครับ รางวัล Superstar International Award ครับ
โอ้
มอบให้กับดารานักแสดงหญิงระดับซุปเปอร์สตาร์ที่มีความสามารถจนไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศ และผู้ได้รับรางวัล Superstar International Award ได้แก่ คุณ มินพีชยาครับผม
โอ้ยินดีด้วย
ยินดีด้วยครับ
มาแล้วนะฮะ
อยู่ไหนเอ่ย คนสวยมาแล้ว
โอ้ ย โอ้
โอ้ คุณกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับครับครับ
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณ Kazz Magazine นะคะที่คิดถึงมาตลอดแล้วก็ขอบคุณช่อง7ขอบคุณแฟนคลับนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจในทุกๆผลงานทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะก็คิดว่าเราก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยที่ทำได้ดีขึ้นแล้วเราก็จะพัฒนาต่อไปค่ะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเชิญคุณวินนะฮะสัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนนะครับซึ่งวันนี้ชุดเธอสวยมาก
จริงครับ จริงๆตกกระรับตกแก้วตลับแสงมากวันนี้
ผมแนะนำนิดนึงนะฮะ
ว่า
คุณต้องดู เหลียวหลังตาม นะคุณจะรู้ชุดเขาสวยจริง
เออเซ็กซี่มากนะฮะ
ดูนะฮะ เซ็กซี่นะเอาดีด้วยนะยินดีด้วยนะกับคุณมินพิยานะครับพิธีกรช่องสี่มีหลายประเด็นนะในการสัมภาษณ์เธอนะครับได้ครับรางวัลต่อไปในมือของต้นซ่านะครับได้แก่รางวัล
ครับ
Kazz Talent Award มอบให้กับนักแสดงหญิงที่มีความสามารถหลากหลายทั้งงานแสดงนางงามเดินแบบร้องเพลงพิธีกรและมีศักยภาพในการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องจนเป็นที่ยอมรับในทุกบทบาทครับแน่นอนฮะ รางวัล Kazz Talent Award ได้แก่ คุณ ปุ๊กลุ ฝนทิพย์ครับ
ยินดีกับปุ๊กลุกด้วยครับ ว้าว
โอ้โห
สำนักที่เธอคนนี้ได้รางวัลทั้งนางงามนางแบบละคร
สวยนะสวยนะ
สวยมาก สวัสดีครับถ่ายรูปก่อนนะปุ๊กลุกครับ
ไม่ได้ลุ้นเลยครับเพราะว่าจริงๆแค่บอกว่าได้เข้ารอบแค่นี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากแล้วครับอะไรข้างหน้าจะเกิดขึ้นผมก็ดีใจครับ ครับผมก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับ
บ
และไปกันต่อนะครับรางวัลสาวปังแห่งปีครับมอบให้กับดาราที่มีชื่อเสียงโดดเด่นมีพัฒนาการและมีผลงานอย่างต่อเนื่องครับและเป็นที่ยอมรับในวงการบันเทิงรวมทั้งมีอัธยาศัยที่ดีจนแฟนๆชื่นชอบครับและผู้ที่ได้รับรางวัลสาวปังแห่งปีนี้ จะได้รับรางวัลพิเศษด้วยนั่นคือกระเป๋า Bling Bling Sister ครับ
โอ้เยี่ยมสวยดีไซน์สวยเลยนะครับ
ผู้ที่ได้รับสาวปังแห่งปีครับคือคุณ ปุ๊กลุกฝนทิพย์ครับผม
สุดยอด
โอ้โห
เอาละเชิญนะสองคนรู้สึกยังไงครับ
อีกสักรอบครับ
มีรอแป๊บหนึ่งลูกมีรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะดักแป๊บหนึ่งให้นี่เขาปล่อยรอแป๊บหนึ่งตรงนี้ก่อนรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ขอยืนตรงนี้เลยครับอยู่นี่
ขอบคุณมากครับผมนี่สวยงามจริงๆครับ
ผมพาเขาสวยนะดีไซน์สวยนะ
ใช่ครับผม
เยี่ยมเลยนะฮะยินดีด้วยนะฮะเอาละฮะปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับมาถึงรางวัลต่อไปนะครับ รางวัลหนุ่มปังแห่งปี
มีสาวปังก็ต้องมีหนุ่มปังกันต่อ
มอบ ใช่ครับผมมอบให้กับนักแสดงฝีมือเจ้าบทบาทมีพัฒนาการและมีผลงานอย่างต่อเนื่องเป็นที่ยอมรับในวงการบันเทิงมีอัธยาศัยที่ดีจนแฟนๆชื่นชอบและรางวัลหนุ่มปังแห่งปี
ครับ
ได้แก่
ใครเอ่ย
คุณเต้ยพงศกร
ยินดีด้วยครับพระเอกหนุ่มสุดฮอตครับคุณเต้ยพงศกรครับ
โอ
ที่สำคัญจะได้รับกระเป๋าด้วยนะครับ
้ นี่นะฮะ เอานะฮะ Bling Bling Sister นะครับ ดีไซน์สวยเลยนะครับ ขอบคุณพี่เต้ยมากเลยครับนะครับ
พูดอะไรสักเล็กน้อยครับ
ขอขอบคุณ Kazz Magazine นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับ ครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณมากครับ
บ
เดี๋ยวเชิญสัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนหน่อยนะฮะ แหมเรียกว่าพูดสั้นๆให้ใจความ
ใช่ครับผม
นี่พี่เตอร์นี่โอ้โหแต่งตัว smart นะ
smart เลยทีเดียว
smart เลย
เอาล่ะเราไปกันที่รางวัล Popular Vote ฝ่ายชายครับ มอบให้กับศิลปินฝ่ายชายที่ได้รับความนิยมอย่างท่วมท้นจากการโหวต SMS โดยผู้อ่านนิตยสารทั้งประเทศ และผู้ที่ได้รับรางวัล Popular Vote ฝ่ายชาย ได้แก่ คุณ เดชานนท์ธนันครับผม
แหมมาร้องเพลงได้เลยนะมาตานะ สุดยอดมีแฟนคลับโหวต